เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ แม่เป็นงัวไทย โอ้เอาตัวนี้ เอางามอยู่ ลูกมันเดี๋ยวไปเบิ่งลูกมันก่อนอย่าตั้มอย่าตั้มอย่าตั้ม เฮ้ย สาวเป็นนางยังวะ ลูกสวยว่ะแดงจ้ำเลยพี่น้องครับออกแดงจ้ำๆเลย ลูกมันตั้งเดือนออก7 เดือนเนี่ยวะ ประมาณนั้นเนาะออกเขาหน่อยนึงแล้วเม็ด30บวกแม่เป็นงัวให้นมลูกจากกงทรงหน่อยนึง เอาน้ำลางบ่ขาดพี่น้องครับแดงจึ้งคืงเลยห้องเท่าไหร่ ห้อง
36,000ครับ
36ลูกบ่ได้ครับ
ตัวนี้ครับ นี่ลูกกาเลนครับ
กาเล็ดบ่ K68 เด้อ ลูกเจ้ากาเล็ดเอาหางกกหาง38ลูกประมาณ6 เดือนเด้อครับลูกเจ้ากาเล็ด ลูกเจ้ากาเล็ด เม็ด30แม่นี่เป็นงอกเฟียมใหญ่ๆ38โอ้ยหมอนี่ดื้อ <laughs> มันอยากไปอยู่น้ำห้องว่าสื่อไปซะบ่ ของตัวบ่เฮ้ยบ่ เนี่ยอย่าหยอกอย่าเล่นอย่าเล่นไปก่อนเดี๋ยว38ของไผออกตัวนี้ ของไผมาไปน้องงามอยู่เนาะเอาใส่เบอร์มาออกมา
080
080
106
106
32
3200 200น้องลงท้ายเนาะ
3200
3200เด้อพี่น้อง08ทำไม
080
080
106
106
3200
ครับ38ตัวนี้งามพี่น้องเจ้าของจักเอามาไปใส่เนี่ย เดี๋ยวสิมาถามให้ เอาไปเบิ่งก่อน พ่อใหญ่มีตัวนี้ขายจะขายไปหรอวะเนี่ย
อะไรลูกพี่
ตัวนี้ปล่อยไปหรอปะยัง
ครับบอ
ฮะ
ครับ
อาสมาร์ทเอาลูกแม่ลูกโคมแม่แม่ลูก
ครับ
ห้องเท่าไหร่ล่ะ
25,000ครับ
25ตัวเมื่อกี้38ตัวนั้นสีมันแจ่มกว่าตัวนี้มันสีออกมาหน่อยนึง เอา ตัวนี้ก็เป็นงัวโค้งกลางๆซ้ำกันนะ ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนึง
ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนึง
ประหยัดเงินลงมาประหยัดเงินในกระเป๋าหน่อยนึง ลูกก็ซ้ำกัน7 เดือนกว่าๆ เดี๋ยวเดินมาถึงก่อน อุ้ยโทษครับโทษครับ เอาไปเอาไปเอา เอาไปเอาไปเอาไปน้องครับ3 2 2ได้ก็เมื่อกี้
25,000
25,000เอาใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
08
ครับ
547
ครับ
573
ครับ
14ครับผม
14ทีมงานจากอาสมาร์ท
ครับ
โอ้ย มันบ่งวนพี่น้องรถหน้าที่มันพายไปมันก็รถมันเข่าไหมช่วงนี้ผมก็บ่ว่าดอกก็บ่ว่ากันนะ การเป็นหน้าที่เขาเกียรถบอกไงเลย ตัวนี้นะเพชรบุรี ไปเพชรบูรณ์ <laughs> ไปฟังนี่กันพี่น้องครับง่วงรถกำลังเข่าผม บ่ได้ทายให้พี่น้องเอา ทั้งพี่ก็ออกทั้งนี้ก็เขาเอาลองมาเงามาที่นี่ กับว่ากันพี่น้องครับเขา โอ้ตัวนี้เตรียมลำเดียวมาเท่าไหร่วะเนี่ยวะ เอา เปิดพี่น้องมันยางพันนะกองไปแล้วเว้ยยางไปกูนะ ไปเลยเว้ย ไพรัตฟาร์มมาจากไสวะสุพรรณบุรีไปเลยเด้อเอาเดินทางปลอดภัยร่ำรวย ของรถอยู่นี่ อุ้ยสาย นี่พี่น้องเขาซื้อ กับเป็นยังสีเด้อนี่นี่เอ้าเขาหนีมาอีกแล้วเอ้า <laughs> สนิทเพชรบูรณ์เขาไปเอางัว อ๋อเหยียบแตกเมื่อนั้นแก้วเกิลโอ้ ตัวนี้งามว่ะ นี่แม่นอยู่นี่ นี่ก่อนนี่ก่อนถ่ายไปถ่ายไปพี่น้องอันตรายอันตราย ไปไปเดินทางเอาเขาไปเขาไปในรถมันออก หายเราพอตอน ไหลไปไหนแม่ลูกวะ เท่าไรลูกพี่
เดี๋ยวลูกมัน
เหลือแต่ลูกวะ แม่มันขายไปหรอ ขายเป็นโค้งไหมเนาะ ไหลไปในแม่มันขายไปเท่าไหร่
ขายหมื่นกว่าบาท
โอ้บอกไงสัมโพธเนาะหมื่นถึง15,000บ่ บ่ถึง
หมื่นแม่นถูกต้อง
15,000เลยเนาะ ลูกมันเช่าเท่าไหร่ลูกมันเหลือตัวดู
ลูกเป็นตาดีเว้ย
ฮะ
ลูกมันเหลืออยู่หมื่น
เดี๋ยว ผมตายโอ้โหตื้อบอกถึง
เก่งเก่งเก่ง
ยอมเลยเนาะผมบอก15,000เดี๋ยวผมเอาพี่น้องเอาทายสุมือเนาะมือลูก10,000เด้อพี่น้อง <laughs> ไปขุนเอาเนาะ
ลูกมันเหลืออยู่หมื่น
เหลือมันหนึ่งแยกแมนไปล่ะพี่น้องครับ อย่าให้ผมบอกราคาเนี่ยโมโหราคา
เบิดหรอขายแตะเช้าอยู่มื้อนี้ขายแตะเช้าอยู่
โอ้ อาที่มันว่างๆนี่เขาขายเหมือนบ่หรือยังหรือที่มันว่างๆสนามว่างๆนี่มันเขาขายเหมือนบ่
ครับขายไปก็มี
โอ้เรือมันเข้าหน่อยมื้อนี้ มันเข้าหน่อย
มันขายไปแน่เลยเด้
อ๋อมันอยู่ในคอกหมด แต่เมื่อวาน
มันสวยหรอเริ่มบางไป
8 โมงอะได้นี่เอ้าแม่มันขายละ15,000ลูกมัน10,000เอาเบอร์มาใส่อ้ายมาเรียกโทร
ผมว่า มันบ่เป็นจะได้โทษหรอก
มันสิได้ขายเนาะอ้าวบ่เป็นหยังซ้ำนี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากอ้ายนี่ลูกแล้วขายเลยพี่น้องซ้ำนี่เด้อง้อพี่น้องทางบ้านซ้ำนี่แหละประมาณนี้แหละครับ ต้องถือกว่านี้เด้ ทำไมตลาดพ่อจะได้ขายแน่เนาะ ห้องแพงก็เอามาขายเองเด้อสิ <laughs> ว่าอ้วนขายเลยพี่น้องครับ เอา จำนี่พ่ออยู่นี่ นี่ก็ซ้ายเนื้อ